อ่าบอกผลลัพธ์มาหน่อยแล้วให้ความรู้กับเพื่อนด้วยว่าเอาอะไรไปใช้อยากรู้ไหมทุกคนทำยังไงที่ได้สามอ่าสามแสนในสองวันนะ
ใช่ อ่าสามแสนในสองวันอ๋อก็โอเคหนึ่งอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือว่า ต้องมีต้องมีพี่เลี้ยง หมายถึงต้องมี
อืม
mentor นะคะต้องมี
อืม
mentor คนที่ ทำได้แล้วในสิ่งที่ที่เราอยากเป็นเนาะวันนี้ถ้าเราอยากได้ชีวิตแบบไหน
อืม อืม
เราก็ไปดูว่าใครที่ทำได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเรียนรู้คือประหยัดเวลาอนาคตค่ะถ้าคนวันนี้คนเก่งจะเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองแต่คนฉลาดจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นที่ทำได้แล้ว
อืม อืม อ่า พูดพูดคมมากอ่ะพูดอีกทีเลยข้อแรกคือต้องมี
ใช่
mentor
ใช่ค่ะ
มี mentor คือมีพี่เลี้ยงมีโค้ชนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขาย coaching ตัวเองไม่ได้ไม่ต้องเอ่อคิดเรื่องคิดเรื่องนั้นไปเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้แต่ถึงแม้คุณจะได้โค้ชคนอื่นอะไรเอาเลือกคนที่ทำแบบนั้นได้จริงๆนะครับผมก็
ที่มีผลลัพธ์
ใช่ถ้าคุณอยากได้แบบไหนคุณต้องผมบอกได้เลยนี่โคตรสำคัญเพราะว่าในในตอนผมสร้างตัวเป็น conductor หรือว่าเป็นอะไรที่แบบ เอ่อเวลาที่จะไปไหนได้เร็วเนี่ยมันควรจะมีคนที่สอนเราส่วนตัว
อืม
คนที่เห็นเราส่วนตัวแล้วบอกเราส่วนตัวอย่างอย่างตอนที่เอ่อนิชาเนี่ยตอนนั้นเขาเขาก็สอนภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ใช่ค่ะ
แต่แต่ชื่อนิชาอะคาเดมี่นะครับเพราะคนเรียนเยอะมากแล้วก็แบบแบบแบบได้ตังค์เยอะอะพูดง่ายๆแล้วก็มีคนสนใจเยอะแต่ผมบอกว่าผมบอกน้องต้องต้อง up level แล้วเพราะคนทำแบบนี้แม่งเยอะมากคนทำแล้วผมก็ให้โยนไอเดียไปให้อันหนึ่งแต่โยนไอเดียไปให้หนึ่งบอกน้องทำอย่างนี้สิแล้วเขาเนี่ยคว้าไอเดียนั้นแล้วลงมือทำทันที
ใช่
ก็เลยได้สามแสนในสองวันอย่าลืมนะอะไรที่คุณทำจำไว้นะผมให้เขาสองไป อะไรที่คุณทำอ่ะจะมีคนทำเยอะมาก
อืม
พอมีคนทำเยอะมากมันเกิดการแข่งขันมันจะเป็นทะเลแดงเดือดไอ้ที่สิ่งนี้เขาสิ่งนี้คุณอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนทำคนเดียวในเรื่องนั้นคนชอบคิดอย่างเงี้ย
อืม
ว่ากูเป็นคนคนแล้วคิดคิดไม่ออกด้วยว่า ทำไมเขาต้องมาดูฉันถ้าผมถามคุณนะอย่างตรงๆนะ คุณต้องตอบให้ได้นะว่าทำไมคนต้องมาดูฉัน ทำไมคนต้องมาซื้อของของฉัน ใช่ไหม
ใช่
คนคนทำไมคนต้องมาซื้อของของฉันเพราะฉะนั้นเนี่ย mentor จะเห็นจะจะบอกแล้วเราต้องโฟกัสตรงไหน จะบอกต้องโฟกัสตรงไหนจะอะไรที่สำคัญสำหรับคุณอะไรที่คุณเป็นจุดเด่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอ่านของนิชาเนี่ยแบบดูดูเวลาเขามา coaching ใช่ไหมในรอบแรกนะนี่วันนี้มา coaching รอบที่สอง ผมก็จะมองว่าอันไหนที่เป็นจุดเด่นของเขา แล้วอะไรที่แม่งท่วมท้นในตลาดอ่ะอย่างที่เขาทำอยู่ตอนนั้นน่ะก็คือท่วมท้นในตลาด
ใช่ใช่ค่ะ
คนทำเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยเพราะว่ามันเยอะนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอ่อ
ใช่ ใช่
คือโดดเด่นขึ้นมาได้
ก็คือสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาอังกฤษคุณก็เห็นใช่ไหมล่ะคนเต็มล้นตลาดแล้วผมบอกด้วยเลยนะเขาทำเงินกันยากมากอย่าคิดว่าเขารวยนะโคตรเหนื่อยอ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะแบบ
อืม ใช่เยอะ
เนื่องจากมีคนแข่งขันกันเยอะคนเลือกไม่ถูกไงแล้วเขาก็ต้องขายถูกเขาต้องขายแบบขายลดราคาบ้างบางทีแบบซื้อทั้งปีสามร้อยบาทอย่างเงี้ยมีนะ
มี
มีคือซื้อทั้งปี
ตกใจมาก
ใช่ซื้อทั้งปีคนดังด้วยนะคนดังครูสอนภาษาอังกฤษดังๆด้วยแต่ครูลูกศิษย์ของผมมีเป็นสอนภาษาอังกฤษหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นทีน่าเทเลอร์นะนิชาอะคาเดมี่แล้วก็หลายคนนะที่สอนภาษาอังกฤษ เขาไม่ตกหลุมพรางแบบนั้นเลยผม train ทั้งทั้งทีน่าเทเลอร์ทั้ง รวยหมดอะทุกคนลูกศิษย์ของผมรวยต้องรวยแล้วต้องเป็นซุปตาร์ต้องรวยและดังในหมู่ของเขาต้องดังในกลุ่มของเขาเอ่อต้องแบบไปที่ไหนคือไม่ต้องถึงดังขนาดเป็นนะไม่จำเป็นนะคุณไม่จำเป็นต้องต้องไปหลงหลงกลว่าคุณจะต้องดังแบบ mass เพราะมันจะไม่มีใครดังแบบนั้นอีกแล้วนะครับคุณโฟกัสนะครับข้อสามที่จะให้ไปคือต้องโฟกัสเรื่องการทำเงินให้ได้ ผมบอกได้เลยเรื่องนี้สำคัญมากเพราะถ้าคุณทำเงินไม่ได้ในเพจของคุณคุณจะต้องไปขอตังค์คนอื่น
อืม
คุณจะต้องไปขอพอคุณขอตังค์คนอื่นขอตังค์สปอนเซอร์ขอตังค์คนหลงกลอย่างนี้มากนะเขารอสมัยนี้คนอยากเป็นยูทูบเบอร์เยอะไง
อืม
เด็กฝันฝันของเด็กใหม่ๆเลยนะเด็กพวกในอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์ผมบอกได้เลยหยุดความฝันนั้นซะ มาเป็นเป็นเป็นครูเป็นอาจารย์สอนอ่ะดีที่สุดเพราะว่าคุณได้ให้ให้บุญได้บุญด้วยได้ตังค์ด้วยแล้วก็ไม่ต้องฐานแฟนเยอะไม่จำเป็นต้องคนตามเยอะมันไม่เหนื่อยไงแล้วก็แล้วก็ พูดง่ายคือคุณลูกค้าของคุณเป็น consumer เป็นอยู่ในเพจของคุณเลยไม่ใช่คุณไปแบบเป็นต้องไปจะต้องมีลูกค้าเป็น corporate ต้องไปนั่งขออนุญาตต้องไปเซ็นสัญญาต้องไปโอ้โหวุ่นวายไปหมดอะเวลามี
ในขั้นตอน
เลเวลนี้กับเลเวลที่แบบกูขายได้เองเลยในเพจของฉัน ห่างไกลกันมากนะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนที่แบบว่าขายได้หนึ่งอันถือว่าชนะแล้วนะ
ใช่โอ้ yes
ขายได้หนึ่งอันถือว่าถ้าคุณรู้ขายหนึ่งอันเป็นในเพจของคุณคุณขายสิบอันได้คุณขายหนึ่งหมื่นอันได้คุณขายล้านอันได้แต่คุณว่าคุณไม่เคยขายแม้แต่หนึ่งอันเลยอ่ะ คุณจะแม่งเลยอันนี้ห่างกันมากเลย
อืม
ไปไปพยายามไป อ่าน้องพิกซี่ไปเตรียมตัวมา ขายได้หนึ่งชิ้นมาคุยกัน
ใช่อันนี้คุณวิชาก็ได้มาจากอาจารย์นะเรื่องเรื่องเรื่องการทำให้ขายได้ก่อนเนาะตอนแรกที่รู้สึกว่าตัวเองอุ้ยทำคอนเทนต์อย่างเดียวแล้วขายยังไม่ได้อะ
เออขาย ใช่ อืม
มันมันก็คนละคนละเวลละเมื่อไหร่ที่คุณขายได้นั่นแหละ
ใช่คนส่วนใหญ่ จริงเวลาคุณขายได้คุณ up level ตัวเองแบบมหาศาลเลยนะคุณกลายเป็นคิดอย่างนี้คุณกลายเป็น เอ่อผู้ผู้ที่ มีเกียรติเขาคนคนคนชอบนึกว่าตัวคำว่าขายนี่มันเป็นแบบ เอ่ออะไรเป็นคำเป็นคำน่ารังเกียจเฮ้ยมึงขายของมึงอะไรเงี้ยมึงไม่มีเกียรติเลยมึงจะต้องให้บริษัทมาจ้างมึงดีมึงต้องทำเอ่อถ้าของดีคนจะต้องวิ่งเข้าหา ฝันไปแล้วฝันไปแล้วคุณเดี๋ยวมึงจนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไส้แห้งบอกก่อนเลยยูทูบเบอร์ไส้แห้งเต็มโลกไปหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของยูทูบเบอร์ไส้แห้งผมบอกได้เลยสิ่งที่ผมสอนคือคุณรวยได้เองในเพจของคุณแม้คุณจะมีคนที่ตามคุณแบบไม่เยอะมาก นี่คือ key นะ ผมบอกเลยผมสอนวิชาที่เจ๋งที่สุดแล้ว คุณอย่าไปเชื่ออะไรที่มันแบบว่าหลงทางหลงกลยอดวิว ผมเป็นเป็นเป็นอะไรอะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นครูที่อยู่หน้าเพจนะ แต่ทำเงินได้มากที่สุดในประเทศ ทุกคนน่ะก็คือแม้ว่าแม้ว่าเราเป็นเป็นอาจารย์ใช่ไหมแล้วเราให้ความรู้ใช่ไหมถึงแม้ว่าเราเก็บค่าเรียนนะแต่ว่าลูกศิษย์ของเรานี่คือแบบพอเขาเอาไปใช้เขาได้ผลเขาได้เนี่ยได้ได้ได้เงินคืนเป็นสิบเท่าอ่ะ เพราะพูดจากปากเลยผมไม่ได้เป็นคนบอกเขาให้พูดนะเขามาบอกผมเองตั้งหลายที่แบบทำเงินได้เกินสิบเท่าเท่ากับที่ลงทุนมาอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้การโฆษณาอะไรเลย ผมอยากจะให้ทุกคนน่ะลองลิ้มรสนะครับ ลองทำลองที่จะเริ่มออกมาสอนบ้าง ลองเริ่มมาให้สิ่งที่คุณมีอ่ะคุณจะคุณมองข้ามมันไปว่าคุณน่ะมีความเป็น expert อยู่ คุณมีความเป็นมีประสบการณ์ที่มันมีมูลค่า
การ ช่วยคนได้ yes
นะอย่าไปช่วยคนได้ใช่ ช่วยคนได้ อย่างนี้มีมีประสบการณ์แบบเป็นเป็นคนอีสานนะครับเป็นคนอีสานแล้วก็อยู่อยู่ มาอยู่อเมริกาสักพักหนึ่งแล้วแต่งงานกับคนอเมริกันนะครับมา แล้วก็สามารถที่จะช่วยคนไทยได้เยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้ว
อยากเป็นอยากเป็นตัวอย่างอยากเป็นหลักฐานให้ให้คนไทยเห็นว่าคนอีสานเนี่ยก็เว้าภาษาอังกฤษได้บ่ต้องมีต้นทุนบ่ต้องอยู่เมืองนอกอะก็ต้องเว้าได้คือกัน
อืม อ่าโอเค
นี่นะคะขอเสียงคนอีสานแน่
ไปลงมือทำรัวๆนะครับ ทุกคนมีแค่นี้เองนะ ผมบอกได้เลยลำลงมือทำรัวๆลงมือให้คุณค่ารัวๆถ้าคุณให้คุณค่ายังไงมันก็กลับมาหาคุณ ให้คุณค่าเรียนรู้อะไรมาให้คุณค่ากับคน อย่าให้เพจของคุณเป็นการแค่โพสต์ความสวย โพสต์ความงามโชว์สถานที่ไม่ใช่ ให้คุณค่ากับคน เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ